สวัสดีครับผม สวัสดียามแลงยามค่ำสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ไปโรดไปโรด
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวมืดมืดมันมืดเอาเอาไหมเอา
สวัสดีครับผม
เออโอ้ยว่าอย่างไหน
เย็นนี้ที่ อาร์ พี ซี
จะร้องจ้ะ
ฉลองวันเกิด Happy Birthday กินนอนออนทัวร์ครับ
<laughs> เฮ้ย เป็นไหน โอ้ยรถรถเครื่องมือก็ดึงมาใกล้ๆก็ได้หรอกมันไปอยู่ไกลแท้ล่ะ
ใกล้ชิด
เออ เออดึงมา นั่นละ เออดึงมาใกล้ๆมันจะได้เปิดง่ายๆ เอาเอาอันเนี้ยเขาเรียกว่าอย่าว่ามีแต่เหล็กไหลนะรถไหลยังมีนะจะบอกให้นะ เออ ไม่ใช่หาแต่เหล็กไหลเหล็กไหลกันนะรถไหลนะไม่หากันเลย
วันรถไหลแต่ผมได้คนไหล
<laughs> ขำขำ <laughs> เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไพโรจน์ทำไมไพโรจน์ผมมันออกดอกหรือว่าไงนะมันมัน
สะท้อนแสง
มัน อ๋อมันสะท้อนออกเป็นสีขาวนะ อ่า
โอ้ยใหญ่เหมือนกัน
เฮ้ยโอ้โห
ต้นเลย
รีบหาดิเขารอใช้งานอยู่อ่ะโอ้
ของไม่พอมีอ่ะ อยู่คันนู้นหมด
ของ ของมันต้องมีดิ
มันอยู่คันนู้นหมด
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย ฮะ
เอาที่
โอ้ยพูดพูดดังๆก็ได้แหม
อ๋อพี่
ระวังระวังมือ มัน มัน
มันบอกว่าทางนี้ทางนี้บุกที่
เดี๋ยวรอจะแรงคันนู้น
นี่นี่นะไม่เตรียมไว้เห็นไหมเขาบอกไม่เตรียมไว้ ไม่เตรียมอุปกรณ์ไว้ ไปโรดได้โอกี่วันแล้วเนี่ย
วันเดียวได้ห้าวัน
โอ้
ตอนนี้เป็นวันที่หก
วันที่หกแล้วนี่ครับเบิ่งเอาครับ ความขยันขันแข็ง บ่คือเขาทำไมเบิ่งแขนนี่มีแต่แขนเสือได้ยังนี่ มาพูด เอฟ ซี ผู้ใดจะสงสารก็ส่งเงินเข้ามาในบัญชีกินนอนทัวใดเลย เดี๋ยวจะไปให้อยู่ดอกบ่หักหัวคิวดอก
ไม่จำกัดจำนวนนะ
เออ นี่ ความขยันน่ะสุดยอดนะ ทำงานกับขยันครับกินกับขยัน
ขยันทุกอย่าง
เออขยันทุกอย่าง ลูกกี่คนแล้ว
ลูกสองคนครับ
ยังไม่มีโอ้ไปบอกไงก็หมด
ความจริงอ่ะ
<laughs> ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายใช่ไหม นะ
เมียกี่คนเออเมียคนเดียว
โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ โอเค มากันแล้ว ชุดใหญ่มาแล้วชุดใหญ่มาแล้ว
มาออกยังมาเดี๋ยวต่อให้
ไปเองไปเลยมึงไปเลยไปไปเลยเดี๋ยวกูถอดเองไป
ต่อยังต่อยัง
อืม
ต่อนี้ต่อยัง
ไปไปไปเดี๋ยวไม่ทัน
อุปกรณ์ไม่ไม่พร้อม
เอารถคันนู้นมาดิคันนู้นไม่ต้อง
อืม
อุปกรณ์ไม่พร้อม
เห็นมา
เฮ้ยต่อกันในพี่เนี่ย ดู
มันเป็นรอยอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันเย็นอยู่แล้ว
ตีไหม
ไม่เอาทองเหลืองไอ้เอ็มถึงเปล่า
แข้ง
แท่งเหล็กก็ได้แท่งเหล็กกลมๆก็ได้ เออดำค้อนก็ได้เอ็มมา
โอ้เอ็มอย่าเลยเห็นตัวแล้ว เอ็มค่อยๆเอ็มค่อยๆ โอ้ย
ก็หาไม่เจอเบอร์หายไปไหน
นั่นนะ เอ็มมันรุนแรงด้วยเฮ้ย
เอ็มบ้าพลัง
เออ
รถ
เบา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 
เอ็มบ้าพลัง เอ็มแล้วใครเอาอะไรน้ำเนื้อไปให้แพะกินมึงยังไม่ไปอยู่ดูแลแพะมึงอยู่นะ
ผมมีบริการอยู่ ผมให้หุ้นส่วนผมทำดิ
โอ
ส่วนผ้มหยุดอ่ะ
เออแน่นอน
ใครวะน้องมึงอ่ะ
เออเดฟไง
โอ้มึงใช้ได้เหรอ เดี๋ยว
หุ้นส่วน
มันมี
โอ้
ทำโอมันหยุดมันต้องทำสิ
อันนี้อันนี้หัวไหนยาวไหนตัว
อันนี้ อันนี้ อันนี้หัวหัวหัวสอง
อ่าแล้วอยู่ไหนตัวน่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ
หัวหนึ่งอยู่บนรถไม่เหรอโอ้
นี่อยู่นี่ นี่อยู่นี่
มามา นี่
เฮ้ยอันนี้หัวหนึ่ง
อ้าวใครลบหมดเลยล่ะ
อันนี้หัวหนึ่งนี่หัวสอง
เขาจะเขียนไว้
โอ้โห
เก้า
ใครล้างวะเนี่ย
อันนี้นี่อันนี้หัวสองหัวสอง
เออเลขสองยังอยู่
อันนี้หัวหนึ่งอยู่นี่
เออ
เดี๋ยวเลยเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวลืม
นั่นละ ล้างทำความสะอาด
เยี่ยม
โอ้โหมันล้าง
ไม่ไม่พูดถึงต้องเปิดอันนั้นไว้เนาะไอ้ที่ตี ตัวเลขอะเนาะเออตีไว้
อืม
เวลาอันนั้นเราจะได้ เหมือนหัวสปินเดิลเหมือนอะไรต่างๆที่เขาตีกันไว้ เบาๆเอ็มเอ้ยเดี๋ยวเหล็กมันจะบี้หมดละ
มันไม่มีร่องต้องต่อ
อ่ะเดี๋ยวมาตัวนี้ก่อน
โอ้ เดือนสิ้นเดือนนี้เพโลเขาบอกจะเลี้ยงเขาได้โอเยอะแล้วหกวัน
โอ้จัดไปดิ
เออหกวันนี้แล้ว
เงินก็เยอะ
หกวันนี้แล้ว จัดเลยนะถ้าไม่จัดอ่ะ
ได้
พูดพูดไม่ออก
ของตู้โลนึง
<laughs>
แรกผมว่าจะซื้อใช่ไหมให้พี่โรซื้อแทนละ
เออ
พี่โรได้เยอะอ่ะ
หกวันนี้ว่างั้นอ่ะ
พี่โรเยอะพี่โรจัดให้ด้วย เองเขาที่
ครับนี่ครับเอาพี่น้องถามหากันกับทายให้เบิ่งครับพอดีถามหาโอ้เฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้
คนบ้าคนบอคุยคนเดียวก็เป็นด้วย
เออ คลิปก็บ่ได้
นะ
เฮ็ดลงว่าซั่น
คนบ้าคนบอคุยคนเดียวก็เป็น
ไม่บ้า
นี่ครับทายให้เบิ่งแล้วครับทายให้เบิ่งแล้ว
แค่ไข้เฉย
เห็นว่าตัวน้อยๆเนี่ยมันบ่แม่นออกง่ายๆนะครับเออฮือ ไหนไม่ดิไม่ดิตัวนมดิตัวนม ตัวนม
ไม่เอา
อ่ะเอ็มนี่ต่อก่อนก็ได้เอ็มเนี่ยเอ็ม
โอ้โห โอ้ โอ้ไม่ธรรมดาเด้อโอ้หัวนมใสปิ้งเลยอ่ะ
ไม่ได้หนึ่งว่าตัวนี้
ไม่ไม่ได้ไม่เคยโดนดูดเลยดิ
เออ เออ เออโหหัวนมใสปิ้งเลยพี่น้องเอ้ย
ดูแล้วจะหาว่าคุย
งั้นแล้ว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  นะ
เอาเอาไว้
ออกแล้วงาน
ฮะ
ออกไม่จะออก
วงโดนล่างนะ เดี๋ยวโดนล่างก่อนนะ บนมั่ง
อืม
ตอบไม่ได้
อ่ะอันนี้เลยอ่ะ
วนตอบไม่ได้
เออวนในตองไม่ได้เลย
เดี๋ยวคุณ อ่ะ
นู่นนู่น ไพโรจน์ต้องเหยียบทางนู้นนะ
อ่ะ
พี่ลานแกงัด เออ
อ่ะ
มานะ
เออเรียบร้อยเรียบร้อย มึงดูมึงดูก่อนไอ้เดียนเนี่ยเขาบอกเบลเลอร์เบล่ามันจะไปเอาอันเล็กๆมาเป๊ะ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 อยู่เนี่ยไม่ออกแล้ว
ล้าง
เออเออ
ล้างล้างล้างให้ดี ล้างนี่เก็บเลยอ่ะล้างใหม่ ล้างให้เกลี้ยงแยกเลย
เดี๋ยวผมไปก่อนนะเดี๋ยวผมรออยู่บ้าน
เออ
อันไหนอันสองอ่ะเขียนยัง
หาเหล็กอะไรก็ได้เอออะไรก็ได้ตีไว้ เออ ตีตัวหนึ่งก็ตีจำไว้ว่าตีตัวหนึ่งตัวสองก็ไม่ต้องตีตีตัวเดียวเราก็รู้แล้ว
เจอยังโลกนี้ป่ะ
ไม่มีอ่ะ
โอ้ยแดนกูบอกไม่น่าไปล้างมือเลยรีบล้างมือไป
มาตีเข้ามา
เออ
มาอันไหนอันไหนตัวหนึ่งอ่ะ
เออ อันไหนเบอร์หนึ่งไหนเบอร์สองตีตีตัวเดียวก็พอ
นี่เบอร์อะไรเมื่อกี้อ่ะ อันนี้เมื่อกี้ยังอยู่ตัวเลขอ่ะ
เออ
นี่ตัวสองเนาะ
ไอตัวล้างอ่ะไอตัวล้างตัวสองมั้ง
สองมั้ง
งั้นก็ ตีตัวหนึ่งจุดเดียว
ใช่ไหม เออตีตัวหนึ่งจุดเดียวตัวเดียวนะ เออ เออแค่นั้นแหละ
ดูกันอะไร
อย่างนั้นก็ ถ้าสองก็ตีสองจุดก็ได้ถ้า สองก็ตีสองอัน
เออแหละไม่รู้
อืม นี่ครับ
ล้างล้างเกลี้ยง
ฝากโอ้ไปแอบคุยโทรศัพท์อีกแล้ว นี่ครับบรรยากาศยามท้องฟ้าครับผม ยามแมลงยามกี่โมงอะ สิบเจ็ดนาฬิกาพี่น้องครับ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสมากๆเลย ผมครับมาโอ้ย มีลมห่วยๆอยู่หน่อยนึง นี่ครับ ใบไม้วิววิววิวอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับก็จะมีนกบิน มีนู้นมีนก นี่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 มาแล้วครับมาแล้วนกนกว้าบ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 มาไปแล้วครับผมพี่น้องครับเห็นท้ายกล้องอยู่บอยู่เลยบลงเลยครับ นี่เบื้องท้องฟ้าเบื้องแดดครับผม ยามแมลงอลาม งามอลามครับผมแต่มือมีอย่างไรครับอยากให้เบื้องการทำงาน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ในช่องของกินนอนทัวร์ครับผมอาคลิปนี้ไปแค่นี้ครับสวัสดีครับผม